สวัสดีค่ะ กุ้งนะคะ ก็วันนี้กุ้งจะมาแชร์เทคนิคการลดน้ำหนักนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวเยอะนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายระบบขับถ่ายไม่ดีนะคะ ก็ใกล้สงกรานต์กันแล้วเนาะเราก็ต้องเตรียมตัวไปเที่ยวอย่างกุ้งเนี่ยก็เตรียมตัวไปเที่ยวสงกรานต์แหละจะไปทะเล ก็เลยต้องหาวิธีลดหุ่นกันหน่อย จริงๆแล้วตัวเองเนี่ยก็คือไม่ใช่คนผอมคนหุ่นดีอะไร แต่ช่วงเนี้ยเริ่มทำ ไอ เอฟ แล้วนะคะทำ ไอ เอฟ นะคะก็คือจะทำเริ่มกินเที่ยงแล้วก็หยุดสักประมาณทุ่มหรือหกโมงเย็นนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวและก็ยังอยากมีตัวช่วยอยู่นะคะ ซึ่งกุ้งก็ได้ตัวนี้มาค่ะ NEXTDAY นะคะโดยหลักการทำงานของ NEXTDAY นะคะ ก็จะมีหลักการทำงานอยู่สี่อย่างนะคะ ก็คือ Burn ก็คือจะมีการเผาผลาญไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกายนะคะ Block ก็จะช่วยในการยับยั้งการดูดซึมคาร์โบไฮเดรตและลดการสะสมของไขมันใหม่ด้วยค่ะ Build จะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างรูปร่างให้ดูกระชับและเฟิร์มมากขึ้นนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ Detox ก็จะช่วยล้างสารพิษในร่างกายของเรานะคะก็จะสงสัยนะคะว่า
หลายคนก็
NEXTDAY เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะคะ แน่ๆคือเด็กผู้หญิงมีครรภ์คนชราเนี่ยใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ จะเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะคะ เรื่องผิวพรรณไม่สดใส ต้องการลดน้ำหนัก ลดไขมันส่วนเกิน ต้องการดีท็อกซ์สารพิษในร่างกายเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ตรงนี้ได้นะคะ สำหรับใครที่ควบคุมน้ำหนักนะคะ ก็แนะนำให้ทำ ไอ เอฟ ควบคู่กับทานตัวนี้ไปด้วยนะคะ โดยหนึ่งกล่องเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีแคปซูลแยกอยู่ข้างใน แคปซูลก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ บรรจุในซองอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบห้า ซองนะคะ อยู่ในกล่องเดียว รวมไปถึงมีส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ มีการผลิตและจัดจำหน่ายรวมถึง อย.ที่ชัดเจนนะคะ หลังรับประทานอาหารมื้อสุดท้ายเสร็จนะคะ เราก็จะมาต่อด้วยนี่เลยค่ะ แคปซูลก็จะเป็นเม็ดสีขาวๆอย่างนี้นะคะ เม็ดเดียวค่ะ กลืนง่ายค่ะและผลลัพธ์หลังทานไปได้สักอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็พบว่าเนี่ยการขับถ่ายของตัวเองอ่ะมันดีขึ้น จากเดิมที่จะขับถ่ายยากนะคะ ก็กลายเป็นขับถ่ายทุกวัน แล้วก็ไม่มีอาการปวดบิดนะคะ ส่วนเรื่องของการคุมหิวอันนี้ก็ว่ามันช่วยได้เล็กน้อยนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็คือไม่มีอาการใจสั่นหรืออะไรเลยนะคะ ส่วนลดน้ำหนักก็น่าจะต้องใช้เวลาสักสักพักหนึ่งอะค่ะ ก็ถึงจะได้เห็นผลเยอะกว่านี้นะคะ เพราะว่าถ้าการที่เราทานอะไรที่มันเป็นตัวช่วยอาหารเสริมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันเห็นผลเร็วเกินไปเนี่ย มันอันตรายเกินไปเนาะ โดยรวมก็คือ สุขภาพดีปกตินอนหลับสบายกินได้ปกติเลยค่ะ แต่ได้สุขภาพที่ดีขึ้นมานะคะ ก็ยังไงก็ฝาก NEXTDAY ไว้ด้วยนะคะ กุ้งจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้ลิงก์นี้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ